ลงน้ำอยู่เลยเนี่ย เออ
แล้วขามห้องสองห้อง
เออ
อ่ะบ่ดังขึ้นดังไฟบัดนี้แล้วนะ
อ่าได้ซบข้อบ่นะ เจ้าสบายดีเนาะมื้อนี้ถือว่าอากาศดีเนาะแต่ว่ามื้อนี้หัน จะได้ออกแต่บ้านไปเพื่อจะเลี้ยงหอปูตาหรือว่าหอคุณเนาะ แล้วก็เครื่องที่ว่าจะไปมื้อนี้ก็ถือว่าจะได้มี อ่ามีคำหมากกอกยาอ่ามีเผิงเทียนเหล้ายาปลาแป้งมีทั้งหมูขันหมักเบ้งเนาะอ่าหลายสิ่งหลายอย่างแหละอาหารการกินเนาะเอาไปนั่นได้ก็ ไปเบิ่งอยู่ทั้งพุ่นเนาะสิมีหยังถือว่ามื้อนี้สิแม่นเลี้ยงเพื่อ จะลงเฮ็ดหน้าเลี้ยงปูตาหรือว่ารักบ้านของเฮาเนาะ ฉะนั้นตามไปเบิ่งน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะ เออนี่นี่แม่นเครื่องเนาะจะเอาไปนี่ มีเบิดนี่อันนี้ก็ดีน้องก้อยบ่ได้ไปเนาะ น้องก้อยอยู่ถ่ายอยู่บ้านเด้อลูกเด้อพอเอาหมูมาให้กินเด้อชิ้นหมูเด้อ เออ มาแล้วบัดนี้ขี่แตนไปเด้อมื้อนี้เด้อนี่หลายคู่หลายคนนี่ เออจะได้ขี่แตนต่ำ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 ออกไปพุ่นแหละ โอ้ ขนเครื่องขนของขึ้นมาแล้วนี่ เฮ้เอาคืนคืนคืนไปเลยรถเฮานี่ บ่ได้ยากเออ สำบายสำบายสำบายเออ
โอ้ยสบายสบายกว่าเฮือนแล้วว่ะ
ลงก็ลงสำบายขึ้นก็ขึ้นสบาย
โว้ไปน้ำหักประเทศ
ออกได้ออกได้บัดนี้ซูเปอร์เฮา
เออ ก็อยู่ในตาราง
ลุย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 ไปตามป่าตามดงเนาะเพื่อสิฮอด หอปูตาก็โอ้ยไกลขนาดไหน ประมาณสามหลักพุ่นแหละ ออกจากบ้านไปก็ได้ ลุยน้ำลุยคลองไปนี่แหละ โอ้ลงน้ำอยู่เลยเนี่ย เออ
แล้วขามห้องสองห้อง
เออ ถึงหนองน้ำอีกแล้วบัดนี้
โอ้ยน้ำมันบกไงแล้วรถที่ว่าเขาหยอดไม่ร้ายเลย
ลุยบัดนี้ลุย ลุยบัดนี้ปู้เอาเอา <laughs>
ระวังเด้อจ้ะนะขาจ้ะนะ
เด้อบัดนี้เด้อยังบ่ทันได้มีคนเนาะอ้าวมาฮอดก่อนหมู่เพิ่นน่ะ <laughs> เออมาฮอดมาถึงแล้วนี่จักหน่อยถ้าเบิ่งมาน้ำหลังเนาะหลายคนขนาดเลยมาฮอดแล้วเด้อบัดนี้เด้อนี่อ่าถือว่ากำลังแต่งขันเนาะเออแต่งขันแต่งหยัง
เสียงบ่พอ
เออ
ความที่นี่
เอออันมีสินผ้าหน้าแพรนี่ขันหยังอันนี้บ่ล้างดินบ่หรือแม่นหยังอันนี้
แม่นแหละล้างดินล้างดิ้น
โอ ล้างดินบ่ฮะ
ล้างดินแล้ว
เออเออเออกำลังกำลังเนาะหลายคู่หลายคนสินพื้นแพรว่าก็มีอันนี้คือสิแม่นล้างดินคือสิแม่นคือจะว่าอันนั้นแม่นคันแก้บา
เออเขายังเป็นสาวอยู่พอดีเออเขาได้สอง
อันนี้ก็แม่นน้ำสางแก้วด้วยนี่เนอะอ่าโทน้ำสางแก้วสัตว์จอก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 ลงมาเนาะโอ้โธ
มันผู้เดียวกั่นเนาะแข้งเดียว
คือมากระดอแท้นั่นน่ะมะพร้าวน้ำคัดเนาะเอออันนี้ก็เออน้ำสางแก้วพวกที่แก้บ้าพวกที่อ่าล้างดินล้างดอนน่ะถือว่าได้มีน้ำสางแก้วเนาะผู้ละสางผู้ละสางมา
เดี๋ยวไปในซากพริกประเดกห้าวนะหันนะเออผักหอมผักอันน่ะหอมมีเบิดเลย
ฉันมันสอบมึงผู้ก่อว่าน้ำเนาะ
อ้าวนี่เพิ่น
เมื่อบ้านเมื่อเมืองเมื่อแต่แกนะโฮมแล้วนั่น
อ่าแต่งขันขอบเลยบัดนี้เนาะ
สิมาเลี้ยงบ้านเลี้ยงลงที่ไทยที่หน้าได้บ่ได้หมายหิติเตียงแล้วบ้านนี่เนาะชาวบ้านชาวยังเฮาก็ว่าพร้อมเพรียงที่นากันแล้วนี่พอเอ้ยฮอดปีฮอดเดือนในบ้านนี่
เออแม่นแล้ว ฮอดปีฮอดเดือนแล้วเออ
มันก็ เออมีไก่ผูตัวนึงแล้วมานี่มีพระขาวแดงพระแกงหุงมีตัวกลางตัวนึงเนาะของบ้านเฮาสองสองคันที่
มา
สองเทิงตัวเลี้ยงลง
สอง คันที่สองนี่มันก็อืมเพิ่นได้บ้าไว้เพิ่นได้แกะเลยคันที่สองก็ได้เออบ้านนี้แกะบ้าของสาวเพ่งกีฬาเนาะ
เออ
เพิ่นก็ได้มีกันหามาหกมาก็จะเพิ่นมาแกะผู้รถออกให้ลูกเพิ่นเถาะ
ศิลาเพ่ง เออให้ลูกป้าอยู่เมืองไทยเมืองม่อนพุ่นแหล้วเขาอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงบ้าวางโรคโควิดนี่ละ
มันเพิ่นแกะเนาะมีตะกลางโต
อืม อืม
คันที่สองของนางคำพองเนาะ
นางลำพองเพิ่นก็เฮ็ดให้บ้าลูกเพิ่นแล้วแต่ไปแต่เฮิงเลยนางอันนั้นเด้นางทุ่ม
มันทุ่มมันทุ่มแม่นเลย
อืมแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่พุ่นอยู่ดีไม่แห้งแล้วก็มาแก้ปลดออกคือกันแหละ
อันที่สาม
แล้วก็ของอันเฒ่าต้นอันลูกนางจันนั่นร้านยะกงอะกุ้งเจ้าเฮาแหล้วอยู่พุ่นแหละโคกพระแม่น้ำใหญ่พุ่นแหละก็เจ้า ว่าอยู่ดีไม่แห้ง
มันเพิ่นแบบอยู่ดีแห้งเพิ่นมาแกะเนาะมีตัวเก่าหนึ่งตัว
เห็นมาแกะ
คันที่สี่แม่นของนางบูเนาะบูเรือแหละเพิ่นก็นั่นมาแกะกว่าปีนี่พอเอ้ยเพิ่นก็ได้มาได้เบิ่นไว้เพิ่นมาแกะบัดนี้มันก็มีตัวเก่าหนึ่งตัว
เออ
คันที่ห้าบ่
คันต่อไปมันล่างสามค่าตัวน่ะ
เออเออสุดท้ายมันหลังสามมาข้าวของนาง วงมันเนาะลูกเช้าเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็ได้หลังสามหลังข้าวมีกระทางคนตีนี่แหละมีแกะแหวนแสนสิงตัวเก่าหนึ่งตัวนี่พอเอ้ยเอา อืมอืมอืม อืม อ่ะบ่ล้างขึ้นล้างไฟบัดนี้แล้วนะ
แล้วล่ะบ่
เออเออล้างขึ้นล้างไฟบัดบอกเขา
เออ นะ นี่ก็ถือว่า บรรยากาศอีกด้านหนึ่งเนาะ เออกำลัง คั่วของอยู่ของกินเนาะกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เดี๋ยวนี้ เอออุคลุกอยู่อยู่ทางนั้นก็ถือว่ากำลัง เอ่อกำลังคั่วสัตว์ อ่าสิเฮ็ดเพื่อ แก้ อยู่ในหอคุณเนาะเพื่อจะลง เฮ็ดนาประจำปี เฉพาะปีนี้ มีหลายคู่หลายคนเนาะ เออกำลังดังไฟ เพื่อจะคั่ว สัตว์เนาะคือว่าคั่วหมู กำลังดังฟืนดังไฟนี่บรรยากาศอยู่กลางป่ากลางดง คนก็หลายหลายนี่เนาะ มื้อนี้ถือว่าคนหลายแล้วมื้อนี้เลี้ยงประจำปี
อะไรไหลสดไหลสด
เฮ็ดหยังเฒ่านะเฮ็ดหยัง
ชาวไร่ชาวนาแหละ
ชาวไร่ชาวนาบ่นี่
โย
โอ้อยู่นี่สิเฮ็ดหยังอยู่ในนี่น่ะ
ฟ้าลุงฝนตกอยู่เพิ่นล้างดินล้างดอนแล้วเฮ้ย
อยู่ในนี่สิปลูกข้าวบ่นี่
ภูเขาเจ็ดกกอยู่หั่นน่ะ
เออ
เออสิพ้องพ่อคนดีโคตรน้ำคนดีฟ้าลุงฝนตกฟ้าทวงคนดีปีนี้
โอ้ เออมีอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่แหละมีแหละ
เออเอาฝนหาใหญ่ๆหน่อยเด้อ
อาใหญ่ๆมากเลยแหละบัดนี้พญาพญา
เอออ่าขอบใจขอบใจ
เอออยู่ดีมีแห้งอะไรบัดนี้
อันนี้มัน ถือว่าเอามาแก่มาบาเนาะเป็นเครื่องที่ว่ามาจ้ำ เออ ทั้งลุ่มทั้งล่าง อยู่ลักดิน เจ้าพ่อมเหสัก ประจำบ้านเนาะ
อืมให้ทหารเพิ่นได้อยู่นี่ มาหลายน่ะมาเบิดอืม อืมหาบเมื่อหามเมื่อ
อืมซีนหาบซีนหาม อันนี้แหละเพิ่นว่าผ้าขาวแดงผ้าแกงหุงเนาะ สาธุ อ่ามีข้าวหมากกอกยา มีหลายสิ่งหลายอย่าง เอามื้อนี้ให้ฟ้าดีฝนดีเด้ปีนี้บัดนี้ฟ้าส่งฝนดีเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ให้มันได้สะดวกสบายได้บ่ให้
มีล้างสาบล้างข้าวน้ำได้หมดนี่
เออบ่ให้ของบ่ให้คา เออหลังจากนั้นแล้วก็ขี่ม้ามณีกาบแก้ว อืม เออ หารับประทานอาหารแล้วก็ขี่ม้า ป๊าโธ่สว่าสว่างขนาด
สั่งแก้วสั่ง กระดิ่งให้ครบ
อืม
มาพี่
เอาเข้ามาวันนี้ฮีดคอง เออ อ่าได้ซบคอบ่นะ โอ้ฝนหาแก้วสิได้ตกอยู่ดอกวันนี้เนาะ โอ้ฝนตกลงมาเลยเด้อมื้อนี้ เออฝนตกลงนาลงอ่าห้ำหน้าลุ่มเลยเด้อวันนี้ อ่าฝนตกแล้วดำนาดำนาบัดนี้ปาโธ่ เออเอา ตกแห้งอยู่บ่ฝนนั่น ปาโธ่ฝนตกแห้งขนาดเนาะ เออโพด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 ปา <laughs> ดำเบิดแล้วดำเบิดแล้วบอกก่อนเพิ่นมาก่อน ถ่ายนี่แล้ว เที่ยวมาพี่แล้วไปเลยบ่น่ะ